เคสที่เราจะช่วยสู้กันในวันนี้นะคะพี่ๆเป็นเรื่องราวของวินมอเตอร์ไซค์ท่านหนึ่งเพราะว่าในขณะที่เขากำลังทำงานกลางวันแสกๆเลยนะคะทองหล่อกลางเมืองเลยค่ะพี่ๆจู่ๆเนี่ยมีกลุ่มคนเข้ามาทำร้ายแล้วก็ฟันหน้าเขา
เอ้ย
เย็บไปสามสิบกว่าเข็ม
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ย
นี่อะไรอ่ะ เอ้า เอ้าหวดหล่นรถเลย
มันดักเลย อุ้ย
เอาตีขับขับมาอยู่ดีก็ตีหล่นรถเลยเว้ย
เอ้ย
อู้
โอ้โหไม่หยุดเลย
คือเหตุการณ์วันนั้นผมได้ไปส่งผู้โดยสาร บี ที เอส ทองหล่อจังหวะช่วงที่ผมกลับมาเนี่ย เจอคนร้ายยืนอยู่สองคนจังหวะที่ผมจะขับผ่านเขาเนี่ยเขาหันหลังกลับมาควักมีดไดย่าเข้าที่หน้าผมครับก็เข้าที่แขนแล้วก็โดนคนร้ายคนหนึ่งเอาเหล็กตีแล้วก็ตามลำตัวครับ อยากให้ทางรายการช่วยจับคนร้าย แล้วก็ รับประกันความปลอดภัยของผม
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันนั้นพวกเราเห็นในคลิปเนี่ย
อ่า
แค่คุณขี่มอเตอร์ไซค์มาเขามาดักและทำร้ายคุณเลย
วันเกิดเหตุผมก็มาส่งผู้โดยสารเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาเจอคนร้ายสองคนเนี่ยอยู่จอดอยู่ตรงที่เกิดเหตุอะพอผมผ่านเขาปุ๊บเขาก็ฟันเข้าที่นี่ก่อนเลยครับที่แรกแล้วก็ผมเอามือกันแล้วผมก็ล่วงรถไปเนี่ย ฟันเข้านี่แล้วก็ที่หลัง แล้วก็จะมีโดนเอาเหล็กตีที่หัวเข่าแล้วก็ขาข้างขวา
อุ้ย
แล้วตอนเขาทำร้ายคุณเขาได้มีบทสนทนาเขาพูดเขาด่าเขาอะไรไหม
เขาไม่มีการพูดเลยครับมาถึงก็ฟันผมเลย
อุ้ย
นี่
เราเห็นเนี่ยเขาจอดรอเนี่ยเราเห็นเนี่ยข้างทางเนี่ยเราเอ๊ะไหม หรือว่า
ก็ผมก็แบบนึกตอนแรกนึกว่าเขาแบบมารอใครอะไรเงี้ยแบบว่าเราไม่คิดว่าเขาจะทำกันขนาดนี้
เขาไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยคุณคุณจำหน้าเขาได้ไหมคนที่ฟันเนี่ย
เขาใส่หมวกกันน็อกผมไม่เห็นหน้าแต่เห็นคนซ้อนครับเขาใส่แค่แมสอย่างเดียว
อ่า
ไอตอนเกิดเหตุเนี่ยก่อนหน้านั้นทั้งวันเนี่ยเราก็ขับรถวินมอเตอร์ไซค์เราทั้งวัน
ใช่ครับ
ไม่มีปาดมีเฉี่ยวใครไหมก่อนหน้านี้
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ
แต่ว่ามีใครเขาตามเรามาอย่างนี้ไหมรู้รู้ตัวไหม
อืม
ไม่รู้ตัวเลยครับ
ไม่ไอพฤติการเนี่ยพี่ดูจากกล้องเนี่ยเหมือนว่าเขามาดักรอเราแล้วเขารู้ว่าเราอ่ยู่เงี้ยมันมัน
ใช
มือคือมูลเหตุจูงใจในมุมพี่นะทนายความเนี่ยมันต้องมีไม่งั้นอยู่ดีคนไม่
เออ
เออ
รู้จักเขาจะมามาจอดรถมารู้พฤติการว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้อย่างนี้ได้ยังไง
ถูก
ทีนี้หลังจากตอนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะพี่ๆพอทำร้ายกันเสร็จแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย เห็นคุณเล่เนี่ยบอกกับเราว่ามันไม่ได้มีแค่สองคนนี้ด้วยนะ
ใครกัน
มันมีคนอื่นด้วยเหรอคะ
มี ใช่ครับเพื่อนพวกเพื่อนเขาครับที่มาวนอยู่ที่หน้าวินผมครับใช่
ยังไงอ่ะ
เนี่ยครับ
อ
เนี่ย
แล้วเรารู้ได้ไงอ่ะว่าว่าเขาเป็นเป็นพวกกันนะคะ
ืม
ก็คือก่อนหน้านี้แบบ คือคนที่วินเห็นแก๊งเนี่ยวนกันไปขี่ตามกันมาแบบว่าอยู่หน้าวินตลอดเลยก็เลยแบบ
ในวันนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
คือในไม่ได้มีก่อนหน้าวันซืนวันอะไรคือในวันนั้นทั้งวัน
ไม่มีครับก็คือวันนั้นเลยครับใช่ครับ
ตัวตัวเราเคยไปตีคนอื่นไหมพี่ถามจริงๆ
ไม่มีเลยครับไม่มีประวัติเรื่อง
เคยไปทำคนอื่นไหมน้องอ่ะน้องเคยไปตีคน
น้องล่ะ
น้องไม่มีเลยครับน้องไม่มีเลย
อื่นไหม
ก็ไม่มี
ครับ น้องเป็นเด็กตั้งใจเรียนครับ
เหรอ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพอรับแจ้งแล้วเนี่ยเขาบอกเราต่อไหมคะว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการเรื่องยังไงต่อบ้าง
ออกหมายจับออกหมายเรียกผู้กระทำความผิดอ่ะแล้วได้คลิปวิดีโอแล้วก็เลยรู้ตัวก็เลยออกหมายเรียกเขาแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทองหล่อออกหมายเรียกไปให้เราด้วย
ใช่ ใช่ครับ
อ้าวรู้ตัวแล้วเหรอตำรวจรู้ตัวเหรอ
ใช่รู้ตัวคนซ้อนหนึ่งคนครับแต่คนยังไม่ได้
ถ้าออกหมายแล้วสิ่งที่พี่ทำมาแล้วการคดีเนี่ยพอออกหมายคนรู้ตัวว่ามันมีหมายมันไม่อยู่หรอก
อ
ฉะนั้นืแต่เพื่อนมันมีไง
ม อืม
เข้าใจป่ะเอาโลกความเป็นจริงเพื่อนมันมีหมั่นไส้อะเอ้ยเพื่อนกูหนีแล้วกูเอามึงต่อ
เฮ้ยเออ
อืม
มันมีอยู่แค่นี้ตอนนี้ก็ต้องฝากกันอ่ะ
แล้วเขาจะเอาความปลอดภัยจากที่ไหนอาการเขายังต้องทำมาหากินนะแบบเนี้ย
ก็ต้องเชือด
อืม
แล้วทุกวันนี้ยังขับวินอยู่ไหมครับ
ไก่ให้ลิงดูอ่ะ
ขับครับ
อืม
กลัวไหม
กลัวครับระแวงมากเลยครับ
ถือว่าเหตุมันเกิดในพื้นที่ที่ผู้กำกับเก่งมาก
ค่ะ
นะต้องบอกว่าผู้กำกับเป็นยอดฝีมือ
ครับ
นะครับนะเดี๋ยวผมจะโทรหา ท่านพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์นะครับผู้กำกับสน.ทองหล่อนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับท่านผู้กำกับครับผมกันจอมพลังครับ
ครับพี่กันสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้กำกับครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องที่เขาถูกอ่า ซึ่ง
ครับผม
ซึ่งตอนนี้เขาก็กลัวครับเขาไม่กล้าไปตามตอกซอกซอยอะไรแบบนี้ก็เลยจะรบกวนท่านผู้กำกับนะครับช่วยให้ความมั่นใจหน่อยเพราะว่าเหตุเนี่ยมันอุกอาจมาก
ที่จะให้สารวัตรสิริพงษ์เนี่ยรีบรายงานให้น้องทราบนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะกำชับฝ่ายสืบสวนให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายมาก่อเหตุอุกอาจอย่างนี้ไม่ได้หรอกที่เข้าใจเรื่องนี้มันไม่ได้หรอกปล่อยให้เกิด
อืม อืม
ต้องตามจับให้ได้ยังไงขอบคุณมากถ้าเกิดไม่ได้รับความสะดวกเนี่ยเดี๋ยวเอาเบอร์พี่ที่คุยกันเนี่ยโทรตรงหาพี่ได้เลยพี่อำนวยความสะดวกให้นะครับ
อืม อ่า ท่านผู้กำกับมั่นใจไหมครับแบบนี้ถ้าอุกอาจขนาดนี้นี่มั่นใจไหมครับ
ครับผม เอ่อมีกล้องวงจรปิดชัดเจนนะครับแล้วที่ทราบข้อมูลเนี่ยจากการรายงานความคืบหน้าของสารวัตรเจ้าของคดีเนี่ยว่าต่อไปเนี่ยคนซ้อนแล้วเนี่ย ยังไงก็คิดว่าน่าจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับ
โอ้สุดยอดนะครับนะต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับพรรษาอมราพิทักษ์มากๆนะครับท่านผู้กำกับสน.ทองหล่อ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับจะเร่งดำเนินการครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเคสนี้ก็ต้องดำเนินการอย่างที่ท่านผู้กำกับบอกก็ต้องเอาให้ถึงที่สุดนะผมว่าตอนนี้สิ่งที่ทางผู้ก่อเหตุจะทำได้ก็คือ มอบตัวนะผมว่าบอกเลยไม่มีทางรอด ผมบอกเลยครับไม่มีทางรอดยิ่งเคสอย่างเงี้ยไม่ได้เคสยากเย็นอะไรเนี่ยนะยิ่งหนียิ่งมันน่ะนะแต่ถ้าสมมติคิดว่าจะมาก่อเหตุซ้ำนะครับ ผิดที่แล้วนะไอ้แก๊งแท็กซี่อยู่เป็นร้อยคันน่ะนะยังเละราบคาบภายในคืนเดียวอ่ะถ้ามาคุกคามเป็นนักเลงกลางเมืองแบบนี้อีกนะเดี๋ยวผมจะไปทองหล่อแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
อืม อืม